ครับสวัสดีทุกท่านนะครับผม พบกันอีกเช่นเคยครับผมวันนี้เรามาพูดคุยกันในเรื่องของปั๊มนะครับ ในเมืองไทยของเรานี่ก็ พูดถึงเรื่อง ปั๊ม ก็หลายคนก็น่าจะรู้จักดีครับผมปั๊มมีอยู่ประมาณ สามปั๊มด้วยกันนะครับผมที่ใช้กันเป็นหลักๆนะ ก็อาจจะมีปั๊มบาดาลนะผมปั๊มจุ่ม แล้วก็ปั๊มหอยโข่งที่ใช้กันนะครับ ก็ทุกวันนี้มีระบบโซลาร์เซลล์เข้ามานะครับมาเกี่ยวข้อง เป็นพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ถือว่าออกแบบมาได้ ตอบโจทย์ เกษตรกรได้อย่างลงตัวเลยทีเดียวนะครับผมนะฮะ อ่ะยังไงก็อยากจะฝากกันไว้นะครับผมเผื่อใครสนใจนะครับจะเอาไปใช้งานอันนี้ก็มีปั๊ม submerse นะครับปั๊ม submerse ก็มีหลายขนาดหลายไซส์นะครับหลายสเปคให้ลูกค้าได้เลือกกันนะครับผมตัวนี้ก็ รองรับทั้งกระแสไฟ ระบบเดียวนะผมโซลาร์เซลล์อย่างเดียวแล้วก็ หรือว่าท่านใดมีไฟฟ้าด้วยไปใช้ในตัวเดียวกันก็สามารถเลือกได้นะครับผมเป็นกระแสไฟ เอ ซี ดี ซี กระแสไฟสองระบบนะครับนะก็ลูกค้าสามารถเลือกได้ตั้งแต่มีนิ้วสอง นิ้วครึ่งสองนิ้วนะครับ นะสองนิ้วก็ประมาณนี้สามนิ้วก็มีนะครับอืมตัวนี้ก็เป็นแบรนด์ ของ จาก เมืองไทยเราครับผมแฮนดูโลฮะใครเคยได้ยินชื่อนี้นะแฮนดูโลครับผมที่เราขายก็มีแฮนดูโล พี วาย บี พี รีเบนโตก็มีนะครับ อ่ะก็เป็นปั๊ม submerse เป็นโซลาร์เซลล์นะโซลาร์เซลล์ด้วยไฟฟ้าก็มีนะครับแล้วแต่ลูกค้าจะเลือกใช้นะครับผมก็สามารถ อ่าเอาตามขนาด บ่อลึกกี่นิ้วนะครับผมอาจจะลึก เจาะหกนิ้วหรือห้านิ้วนะครับผมตัวนี้สามารถหย่อนลงได้นะครับ อ่ะ สี่นิ้วก็มีนะครับจะเป็นตัว นิ้วครึ่งนะผมถ้าสองนิ้วก็จะ ถ้าบ่อสองนิ้วนี่จะต้องเอาตัวปั๊มตัวเล็กนะครับไปใช้งานนะครับผมก็ก็มีโซลาร์เซลล์ก็มีนะครับก็โทรมาคุยมาคุยกันนะครับผม <laughs> อ่านี่คือปั๊ม submerse นะครับผมลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับ ก็สนใจเรามีบริการส่งครับผมเก็บเก็บเงินปลายทางนะครับ ก็จะมีปั๊มมาให้ครับผมแล้วก็ชุดอุปกรณ์ต่างๆแผงโซลาร์เซลล์เราก็ส่งได้นะครับผมก็จะส่งไม่ได้อย่างเดียวก็อาจจะมีท่อ ท่อกับโครงนะครับผม นะถ้าพื้นที่ใกล้ๆสุรินทร์บุรีรัมย์ เราก็ส่งได้ส่งโครงได้ด้วยนะครับท่อท่อก็ส่งได้นะครับนะแต่ถ้าไกลมากเราก็ ให้ลูกค้าสาไปซื้อที่ร้าน ใกล้ๆบ้านดีกว่านะครับผมอ่านี่คือ submerse นะครับแล้วก็ มีตัวไดโวครับผม <laughs> ไดโวใหญ่สุดหกนิ้วเลยครับหกนิ้วนะครับ ก็หกนิ้วนี่กำลังของเขา หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับผมนี่ครับสองแรงนะครับก็ไดโวของเราก็มีหลายรุ่นนะครับตั้งแต่ นิ้วครึ่งสองนิ้วสามนิ้วสี่นิ้วห้านิ้วหกนิ้วนะครับผมตัวนี้ใหญ่สุดละหกนิ้วนะครับราคาก็ไม่แพงนะครับราคาก็ไม่แพงนะฮะก็สามารถเอาไปใช้งานได้อย่างเช่นตัว สองนิ้วสามนิ้วนะครับก็จะเป็น ตัวเก้าร้อยวัตต์นะครับเก้าร้อยวัตต์ก็สามารถใส่ได้ถึง สองแผงรองรับสองแผงเลยนะ ห้าร้อยห้าสิบวัตต์สองแผงนะครับ อืมอย่างเช่น ตัวหกนิ้วนี่ ใช้ ห้าร้อยแปดสิบเนี่ย สองแผงสบายๆนะครับ นะ ใช้ได้ครับผมนะครับก็ถือว่าออกแบบมาได้ดีนะใช้กับไฟ โซลาร์เซลล์นะครับนะ สนใจเก็บเงินปลายทางนะครับแล้วก็ถัดมาครับผม หอยโข่งโซลาร์เซลล์ครับผมตัวนี้จะเป็นหอยโข่งของ นาคิตะนะครับหอยโข่งนาคิตะ ตัวนี้ จะเป็นมอเตอร์ของเขาจะเป็นมอเตอร์ brushless นะทั้งหมดเลยนะครับที่ผมรีวิวมาเนี่ยมอเตอร์ brushless ไร้แปรงถ่าน สมัยแต่ก่อนนี่ใช้ไร้ใช้แปรงถ่านไม่ค่อยทน brushless เข้ามา มีบทบาทแล้วนะครับผมก็ทนนะทนทานนะครับผมมาตรฐานนะครับตัวนี้มอเตอร์ brushless แท้นะครับผมตัวนี้ หอยโข่งก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์นะครับผมหนึ่งแรงครึ่งนะครับตัวนี้หนึ่งแรงครึ่ง ก็มีให้เลือก สองนิ้วถึงสามนิ้วนะครับตัวนี้นะ แล้วก็สะดวกสบายครับผมมีกล่องควบคุมในตัวนะครับมีระบบควบคุม ลดรอบ เร่งรอบขึ้นได้นะครับผมเช็ควัตต์เช็คโวลต์ได้ด้วยนะครับตัวนี้ก็เหมาะเลยนะครับ นะก็อย่างพวกระบบพวกนี้เราสามารถลูกค้าเลือกได้ผมจะเอาแบบสายต่อตรง หรือว่าจะเลือกแบบเบรกเกอร์ด้วยครับผมเบรกเกอร์ปิดเปิดนะครับสะดวกสบายนะครับนี่ สบายต่อการใช้งานอ่ะลูกค้าจะซื้อนะครับผมก็ มีสเปคของเขานะครับผมอย่างเช่นตัวที่ผมโชว์อยู่ตัวนี้เป็น Henduro นะครับผมตัวนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์ตัวนี้ก็ใช้อยู่สามแผงห้าร้อยห้าสิบวัตต์สามแผงนะครับ อ่าสามแผงเราจัดให้เลยครับผมแผงเรามีนะครับ แผงโซลาร์เซลล์กระจกสองด้าน mono half cell นะฮะ เรามีครับผมราคาไม่แรงนะครับ สองพัน กว่าบาทนะครับผมนะ สองพัน กว่าบาทก็อยากจะฝาก เอฟ ซี ทุกท่านที่สนใจครับผมอยากจะได้ปั๊มไปใช้งานก็ มาพูดคุยกันได้ครับผมเราดูแลให้ครับผมก็ได้รับ โอกาสจากช่างดำให้เราได้นำเสนอสินค้านะครับผม บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับผมเก็บเงินปลายทางสินค้ามีรับประกันนะครับ อยากได้แบบไหนเอาไปใช้งานแล้วมีปัญหาโทรมา ส่งมาเรามีการดูแลให้หลังการขายนะครับผมนะครับ อะไรทุกอย่างเรามีอะไรเปลี่ยนให้นะครับ ถ้าเป็นสินค้าที่ซื้อจากร้าน ของทีมช่างดำนะครับนะก็ <coughs> ผมก็อยากจะให้ทุกคนได้ รู้จักนะครับผมปั๊มทุกวันนี้นะหอยโข่งก็เป็นโซลาร์เซลล์แล้วไดโวก็โซลาร์เซลล์แล้วเราไม่ต้องไปเสียค่าไฟเสียค่าน้ำมัน <laughs> เราใช้แบบนี้คุ้มกว่านะครับผมลงทุนครั้งเดียวนะครับอ่า ก็ราคาก็ อ่า อย่างอย่างชุด submerse นะครับผมก็อยู่ประมาณ สองหมื่น กว่าบาทนะครับอ่าอย่างไดโวก็อยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทนะตัวนี้ก็หมื่นกว่าบาทนะครับ ก็ชุดจัดชุดครบเซตเลยนะครับก็มี มีปั๊มมีแผงมีสายไฟให้นะครับ มีชุดรัดให้นะครับผมนี่ชุดล็อกแผงนะครับเป็นฉากล็อกแผงให้นะครับมีเบรกเกอร์ให้ฮะ นะ ลูกค้าสามารถเลือกได้ option อยู่ที่สเปคที่เราคุยกันนะครับผมยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับก็สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากพี่น้องชาว อีสานบ้านเราหรือชาวเหนือชาวภาคกลางครับผมสนใจปั๊มรุ่นไหนโทรมาเลยครับผมเรามีบริการให้นะครับก็โทรมาพูดคุยมาปรึกษากันได้ครับผม ไม่ซื้อไม่สั่งไม่ว่าครับผมนะครับได้จะคุยกันก่อนนะครับผมนะอ่ะยังไงก็ฝากกันด้วยครับขอบคุณมากครับ